วันนี้มาพบกับ TJ SUN นะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ ไร่ส้มเดคูปองแล้วก็ไร่ส้มปกติธรรมดานะครับ เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆพาไปดูเอ้ย เดี๋ยวเราจะให้ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูเกี่ยวกับเดคูปองนะครับผม เลยเนี่ยลูกนี้ เป็นไงครับ สวยไหม นี่ก็ แกะแดกนะครับ <laughs> เชื้อรากินแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูรอบๆก่อน ภูมิทัศน์รอบๆ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะกลับมา นี่ก็เป็นไร่ส้มหมดเลยเพื่อน เห็นไหม แต่ส้มเลย กี่เรา เราก็พ่นยาฆ่าหญ้าไปเรียบร้อยแล้วก็ใส่ปุ๋ยไปเรียบร้อยแล้วเนาะ ไร่ส้มทั้งนั้น เดคูปอง ช่วงนี้เป็นเดือนเอ่อสิงหาคมนะครับ มันก็จะมีลูกที่แบบแตก แตกแล้วเนาะ ลูกนี้ก็แตกด้วยเช่นกัน นี่ครับเรามาจักรจักรยานคู่ใจ อากาศค่อนข้างจะร้อนนะครับ ก็ พอดูไร่ส้มเดคูปองเสร็จนะ นี่ครับ เราจะให้ดูส้มธรรมดา ใกล้สุกแล้วเนาะเนี่ยใกล้สุกแล้ว นี่ครับ ไร่ส้ม ของเรา โหวิวสวยมากเลย มีแต่ส้มทั้งนั้นเลยเพื่อนเอ้ย นี่ครับมันมีส้มที่เขาห่อ เขาห่อคือการ การพืชการศัตรูการอะไรพวกนี้นะ โอเคไปว่าไม่มีอะไรมาก เอาไปว่าไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คลิปนี้ก็ ไม่ได้ตั้งใจจะมาถ่ายเนาะ ก็คือไม่ได้มาถ่ายนานแล้ววันนี้เราก็ แวะมาพอดีเลยครับ หลังจากที่เราไปพักที่ ข้างล่างมานะครับ เดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้วโอเคบ๊ายบาย